มาดูตัวอย่างอีกตัวครับ นะฮะ ตัวตอนนี้เลยครับ GL ครับนะฮะ เส้นร้อยแบ่งนรกสวรรค์ใช่ไหมครับนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ลงนรก มาเนี่ยนะฮะ ช่วง circuit breaker ก็ลงนรกนี่ก็เกิดตรงนี้เกิด golden cross ใช่ไหมครับ golden cross ก็ดีแล้วนะเส้น 10 ตัดเส้น 25 เส้นน้อยตัดเส้นมากขึ้น เรียกว่า golden cross นะ อันนี้เป็น time frame day นะนี่ time frame day time frame day นะ golden cross แล้วตอนนี้ก็พักมันหลุดไหมเกิด dead cross ไหมครับไม่เกิด ไม่เกิดอันนี้ตัด ขึ้นขึ้นขึ้นสวรรค์ละนะ ขึ้นละแล้วตัดขึ้นได้อย่าง แข็งแรง ไอ้คนนี้ดูขาลงมั่งขาลงพอขึ้นไป แล้วพัก เกิดนี่เกิด dead cross นะครับเส้น 10 ตัดเส้น 25 ลงมา ตัดเส้นร้อยอีกโอ้ไม่ดีเลยเห็นไหมหลุด เริ่มลงนรกแล้วนะครับเห็นไหมเริ่มลงนรกแล้วนะ เด้งไปเกินร้อยนิดหน่อยลง เด้งเกินร้อยลงเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ เรามีต้องคัดแล้วนะ ต้องยอมแพ้แล้วนะ ยอมแพ้แล้วนะเนี่ยไม่ยอมแพ้แล้วเป็นไงมาดู ขาลงลงแรงแตะเส้นร้อยแล้วเป็นไงครับอุ้ยผิด แตะเส้นร้อยเห็นไหมลงเห็นไหม คุณไม่ขายเนี่ยอย่างเงี้ยคุณไม่ขายไม่ยอมขาดทุนนะ คุณเจ็บหนักแล้วยังไงเห็นไหม เนี่ยจุดขายให้เนี่ยตรงเนี้ยจุดให้คุณคัดลอสแล้วนะจุดเนี้ย
นักข่าวถามรองนายกนะคะบอกว่าการชุมนุมในยุคนี้ที่ผู้ชุมนุมใช้
คุณไม่คัดแล้วเป็นไง วันนี้ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ GL นะ นรกชัดๆ โอ้โหไม่รู้จะกลับตัวยังไงเลยครับเนี่ย ใครมีไม่คัด โอ้ยเหนื่อยมาก ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้วครับ